คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนลหลวงปู่เดือนชัยเจิมบ้านใหม่ ชาวคอหวยแห่ส่องเลขที่บ้านใหม่ หลายคนคงคุ้นเคยรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับหลวงปู่เดือนชัย ต้องบอกเลยว่าหลวงปู่เดินทางไปทางไหน จะต้องมีลูกศิษย์คอยมาให้การต้อนรับเป็นอย่างดี ซึ่งหลวงปู่เดือนชัยมีลูกศิษย์มากมายเยอะมากๆครับ และมักจะมีกิจนิมนต์เดินทางไปปลุกเสกและงานพิธีอยู่บ่อยครั้ง บารมีหลวงปู่เดือนชัยค่อยๆไปที่รู้จักทั่วประเทศ วัตถุมงคลของหลวงปู่ต่างก็มีผู้อยากได้ไปบูชา และที่สำคัญสิ่งที่เหล่าบรรดาลูกศิษย์จะสนใจเป็นพิเศษ คือรถคันที่หลวงปู่เดือนชัยนั่งมานั่นเองครับ ล่าสุดหลวงปู่เดือนชัยได้เดินทางไปเจิมบ้านใหม่ให้กับลูกศิษย์ครับชาวโซเชียลชาวคอหวยนักเสี่ยงโชคก็ไม่พลาดครับส่องเลขที่บ้านที่หลวงปู่เดือนชัยไปเจิมบ้านใหม่ให้ลูกศิษย์ครับ บ้านเลขที่ก็ได้แก่ 748/144 ครับท่านผู้ชมครับ หลวงปู่เดือนชัยก็มาให้โชคให้ชัยกันแล้วนะครับ เป็นเลขสวยเลยทีเดียวครับ 2-3 งวดที่ผ่านมามักจะออกเบิ้ลออกหามนะครับ เลขท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 และบ้านเลขที่ก็ 748/144 ครับ มีเลขเบิ้ลได้แก่ 44 นะครับ น่าจับตามองเลยทีเดียวนะครับงั้นก็ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าว และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม โชคดีมีชัยในวันที่ 16 ธันวาคม 63 ทุกท่านทุกๆคน รักทุกท่านครับ ขอบคุณครับ